พูดคุยนะครับบอกความรู้สึกนะครับของ ทางด้านเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวให้คุณตาก่อนนะครับท่าน มนัสนะครับไพสิงห์นะครับท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านหนองครายนะครับวันนี้มีโอกาสได้บวช หลานชายนะครับเดี๋ยวให้คุณตาได้กล่าวความรู้สึกและก็ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ครับก็ขอสวัสดี ท่านสสนะครับ สวัสดีท่านนายกเทศมนตรีทุกท่าน แล้วก็สวัสดีกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่าน แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทั้งหมดที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ สดชื่นและก็เบิกบานในวันที่จะถึงปีใหม่นี้ขอขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณตานะครับท่านมนัสไพสิงห์นะครับท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ที่1บ้านหนองครายนะครับ แล้วก็ ท่านต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ท่านประธานเนาะนะครับท่านประธานนฤทธิ์สาริกันนะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงนะครับในนามของคุณพ่อของเจ้านาคนะครับได้กล่าวขอบคุณพร้อมกล่าวความรู้สึกนะครับ
ครับขอบคุณครับ กราบขอบคุณครับท่านสสเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ครับ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยครับ ท่านสจชูชีพสาลีนนท์ ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ท่านนายก ทุกท่านครับท่านกำนัน ผู้บริหารท่านครับ ท่านสมาชิกอบต.ครับ ท่าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับขอขอบคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เพื่อนๆ วิทยาลัยเทคนิค อุทัยธานีอันนี้เพื่อนของพ่อนาคเดินทางมารวมตัวกัน ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของผม เพื่อนทาง โรงเรียนทับทางอนุสรณ์ครับ มาให้กำลังใจเช่นกันครับ วันนี้ รู้สึกอบอุ่นครับ มีความสุข เห็นแขกเหรื่อญาติพี่น้องมาร่วมงาน มาให้กำลังใจ ครอบครัวสาริกัน และครอบครัวไพศิลป์ ขอกราบขอบพระคุณ ไปณที่นี้ครับขอกราบขอบคุณครับ
ครับขอเสียงตบมือให้กับทางคุณพ่อนะครับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าวันนี้ปลาบปลื้มใจนะครับขอไม่พูดนะครับไม่พูดให้คุณพ่อพูดคนเดียวนะครับลำดับต่อไปให้เจ้านาคนะครับให้เจ้านาคได้กล่าวความรู้สึกแล้วก็ เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติไปร่วมอุปสมบทเราในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็ ขอบ พระคุณนะครับแขกเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมแสดงความกับตัวพ่อนาคแล้วก็ทางเจ้าภาพในค่ำคืนนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติญาติมิตรสหายทุกๆท่านนะครับร่วมนำนาคไปอุปสมบทณพัทธสีมาวัดท่ามะขามป้อมนะครับ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้หากมีข้อบกพร่องหรือขัดข้องประการใดนะครับทางพ่อนาคแล้วก็เจ้าภาพขอน้อมรับไว้และขออภัยมาณที่นี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงให้กับเจ้านาคสุดหล่อของเรานะครับเจ้านาคริวนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็จะให้ ครอบครัวนะครับทางเจ้านาคแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณตานะครับได้มีโอกาสไปต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับด้านล่างนะครับเพื่อถ่ายรูปร่วมกันนะครับตรงนี้ขอเสียงตบมือให้กับครอบครัวสาริกรอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเจ้านาคนะครับ กับช่วงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับไปยังท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในนามของทางเจ้าภาพนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเช้านะครับทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมอาหารนะครับไว้ที่บ้านนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านที่จะมาร่วมอุปสมนำเจ้านาคไปอุปสมบทนะครับณพัทธสีมานะครับวัดท่ามะขามป้อมนะครับมาทานอาหารที่บ้านเจ้านาคนะครับเสร็จแล้วก็จะได้ร่วมกันนะครับนำเจ้านาคไปอุปสมบทนะครับณพัทธสีมาวัดท่ามะขามป้อมนะครับจะมีการฉลองเพลพระใหม่ที่วัดใช่ไหม ที่วัดเนาะที่วัดนะครับในช่วงเพลนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับทางเจ้าภาพนะครับได้จัดเตรียมโต๊ะจีนนะครับของครัวแม่อภัยนะครับ หน้าเขื่อนวังต้มเก้านะครับรวมถึงวงดนตรีจากผู้ใหญ่เอนะครับบ้านนารึมจังหวัดนครสวรรค์ไว้บริการท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวาจาใดนะครับคำพูดใดของกระผมนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยนะครับไปยังทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้ทุกคนทุกท่านสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับขอบคุณครับ